เมตตาบารมี EP 1เนี่ย เมตตาเนี่ยก็ ถ้าจะเอาแบบตามความมันนะว่าเป็นความปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะ คำว่าผู้อื่นก็ทั้งคนและสัตว์นะแต่ว่าต้อง เน้นที่คนนะเนื่องจากว่า เมตตาบารมีเนี่ยมันจะเป็น บารมีที่ทำได้ยากเป็นอันดับ9นะไอ้ที่ท่านบอกบารมีมี10อย่างเนี่ย ไอ้ขั้นเรียงตามความยากของมันนะไอ้ที่มันง่ายที่สุดคือทานบารมีต่อมาก็ยากขึ้นมาอีกหน่อยก็คือศีลบารมีเนคขมบารมีปัญญาบารมี คือนี้เรียงตามความยากในการทำนะ ให้บอกเอ้าเมตตามันไม่เห็นทำยากเลยมันทำง่ายไอ้ตัวเมตตาเนี่ยเป็นตัวที่ต้องมาลดความเห็นแก่ตัว ไอ้ความเห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นตัวที่มันมาเขาเรียกว่าอัตตาทั้งหลายอัตตาทั้งหมดที่เราจะต้องมาลดหรือว่ามาทำลายจริงๆมันทำลายไม่ได้หรอกแต่ว่าเราจะ ลดลง ทำลายนี่นั่นยากมากนะต้องระดับอรหันต์นะถึงจะ ทำลายความเห็นแก่ตัวทั้งหมดลงไปได้นะ ท่านยังเปรียบไว้ว่า มันเป็นดั่งไอ้ แม่รักลูกอ่ะ ดั่งแม่รักลูกเลยนะ ท่านเคยมีในบาลีนะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่าน เอ็นดู พรหมทัตเนี่ย ท่านพรหมทัตเนี่ยไอ้ ที่มาทำร้ายท่านเนี่ยท่านเอ็นดูเหมือนกับราหูอ่ะ เหมือนกับราหุลอ่ะมันราหุลลูกของท่านอ่ะนะมันมีบาลีในชั้นพุทธวจนะเลยนะ ในชั้นแรกเลยไม่รู้จำเพื่อสุดไม่ได้ เป็นอย่างนั้นเลยนะอันนี้คือสิ่งที่ไอตัวจมเมตตา ซึ่งที่ทำไมถึงต้องเป็นเปรียบเหมือนดั่งแม่ก็คือเมตตาเนี่ยก็มาจากคำมาตามาตาก็แปลว่าแม่นั่นแหละแปลว่าผู้หญิงมาตุคามมาตาอะไรต่างๆเนี่ยมาจากคำว่าแม่คือความเมตตาเนี่ยคือถ้าหากว่าคุณจะเมตตาได้เนี่ยคุณจะต้องรักเขาเหมือนดั่งลูกแม่รักลูกอ่ะอันนี้คือในระดับ สุดยอดของอยู่ในโลกแล้วนะในโลกนะในโลกเนี่ยถ้าเปรียบเทียบว่าถ้าคุณรักคนอื่นได้ดังกับแม่รักลูกเนี่ยอันเนี้ยรักโดยไม่ต้องการผลตอบแทน ซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ในนั้นมันก็ยังมีต้องการอยากให้ลูกมาเลี้ยงตัวเองในตอนแก่เฒ่าอยู่ดีนั่นแหละนะ อันนี้เนี่ยก็คือในระดับที่โลกิยะ โลกิยะ แต่ว่าถ้าใน เขาเรียกว่าธรรมะที่สูงสุดเนี่ย การเมตตาเนี่ยคือ ต้อง คือการเมตตาที่จะต้องให้คือให้ธรรมะอันนั้นกันให้ลูกเนี่ยให้การเลี้ยงดูให้คือการให้ธรรมะเนี่ยพุทธเจ้าว่าเป็นการให้ที่ชนะการให้ทั้งปวง นะ คือการให้ธรรมะเนี่ยมันเป็นการชี้ทาง ชี้บอกทาง นะ เป็นการบอกทางเหมือนกับที่หลวงพ่อพยายามทำอยู่ตอนเนี้ย คือบอกทางสำหรับผู้ที่กำลังเดินนะบางคนก็เดินสเปซสปะฟังอาจารย์โน้นอาจารย์นี้แล้วก็ไปลองทำดูหรือว่าไปลองฝึกคอร์สนั้นคอร์สนี้ก็แล้วแต่ละ เพื่อผู้ที่มีดวงตา ที่มีธุลีในดวงตาน้อยมามองเห็นมาฟังแล้วเก็ตนะแล้วคุณเอาไปทำก็เป็นประโยชน์กับคุณนะเป็นประโยชน์ หลวงพ่อเนี่ยเป็นเพียงผู้ชี้ทางคือไม่ใช่แค่เมตตานะไอเนี้ยมันเป็นระดับกรุณา คือเมตตาเนี่ยยังเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานอยู่ถ้าหากว่าคุณธรรมที่มันสูงกว่าเมตตานี่คือกรุณา อย่างที่พระพุทธเจ้าเห็นไหม พระพุทธเจ้าไม่มีพระเมตตาคุณใช่ไหม เคยทำคลิปไว้ตั้งแต่แรกๆไว้สำหรับเรียกกระแส พระพุทธเจ้าไม่มีความเมตตานะเพราะว่าพระพุทธเจ้ามีคุณอยู่3คุณคือมีพระ ปัญญาคุณเนี่ยพระบริสุทธิคุณ แล้วก็พระมหากรุณาธิคุณ ไม่มีพระเมตตาเลย ไม่มีพระเมตตาคุณในพระพุทธเจ้าเลยเพราะว่ามันล้ำไปกว่าการปรารถนาที่จะให้คนอื่นคือปรารถนาให้คนอื่นได้เป็นปรารถนาดีต่อคนอื่นเนี่ยเป็นเพียงคิดอยู่ในใจหรือปรารถนาหรืออธิษฐานหรือว่าอยากจะให้คนอื่นได้ดีอย่างนี้นะเปรียบดังที่แม่ให้ความปรารถนาดีต่อลูกอย่างนี้นะ ซึ่งในบาลีก็บอกว่าเป็นผู้ให้ช่องทาง ชี้ทางให้ ดุจดังแม่โคเลี้ยงดูลูกโคบดังแม่โคเนี่ยแลดูลูกโคเล็มหญ้านะมีท่านพระอาจารย์อยู่หลายท่านนะที่เอา พระสูตรเนี้ยไปทำไปขยายความนะแม่โคดูแลแม่โคแลดูลูกโคเนี่ยคือ แม่โคเนี่ยทำให้ดูคือเล็มหญ้ากินให้ดูลูกโคเนี่ยก็ยังกินหญ้าไม่เป็นหรอก ตอนแรกก็มาดูดนมแม่ไปแล้วก็ไปดูแม่ว่าแม่กินหญ้ายังไงไปเคี้ยวยังไงอะไรยังไงคือแม่โคดูแลดูลูกโคที่เล็มหญ้าไปด้วยแล้วก็ตัวเองก็เล็มหญ้าของตัวเองไปด้วยหลวงพ่อก็เหมือนกันหลวงพ่อก็พยายามทำก็คือหลวงพ่อก็ทำของหลวงพ่อไปด้วยแล้วก็ ดูแลลูกโคที่ใครที่เข้ามาอยากจะมาปรึกษาอะไรก็บอกเข้าไปได้ก็เป็นลูกโค ที่อยากจะสงสัยแล้วก็อยากจะเข้ามาถามนะอยากจะเข้ามาใครยังไม่เข้าใจอะไรก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนอันนี้จะมา intro ให้ฟังนะ คือ intro ให้ฟังว่าไอ้ตัวเมตตาเนี่ยมันเป็นความยาก ในระดับ9เลยนะไอ้ที่ยากกว่านี้อีกคือระดับ10 คืออุเบกขาคือความวางเฉยเนี่ยมัน ยากกว่าไอ้ตัวเมตตาตัวกรุณานี่มากนะ ไอ้ตัวการวางเฉยเนี่ยเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะไปยุ่งกับเขาทุกเรื่องนะอยากจะปรารถนาอยากให้คนได้ดี ปรารถนาอยากให้ผู้อื่นได้ดีลงไปช่วยเหลือเขาแล้วอยากให้เขาได้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเป็นความมันเป็นปนไปด้วยความอยากแต่ว่าไอ้การวางเฉยหรืออุเบกขาเนี่ยทำยากกว่านี้อีกเป็นความยากระดับ10ที่เมตตาบารมีที่มาทำมา10 EP เนี่ยก็เรียกว่า10อย่างแล้วก็เอาอย่างละ3 EP เนี่ย เพื่อที่จะ ให้ดูว่า ไอ้ที่เอามาเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าเอ้ยเนี่ยมัน ไอ้ไม่ได้ครอบคลุมมันมีอย่างนั้นอย่างนี้มันมีอีกเยอะนะในอีกหลายมุมมองอย่างนี้เป็นมุมมองของหลวงพ่อที่คิดว่า ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย น่าจะสามารถจะเข้าใจได้ง่ายนะในมุมมองของหลวงพ่อนะ แต่ว่าในมุมมองคนอื่นว่าเอ๊ะมันอาจจะยากหรือมันก็มันต้องเป็นแล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละคนอ่ะ อินทรีย์เนี่ยก็มีทั้งศรัทธามีความ เชื่อมั่นมีความวิริยะที่จะฟัง <laughs> มีความมีสติที่จะเข้ามาใกล้ที่จะ ฟังบ่อยๆอะไรว่ามี สมาธิและมีปัญญาที่จะเข้ามาหรือมาแมทกัน เพราะหลวงพ่อไม่มีญาณทัศนะญาณต่างๆเหมือนกับหลวงพ่อพุทธเจ้าที่ท่านมีญาณแล้วท่านรู้ว่าคนนี้มีอัธยาศัยยังไงแล้วก็ท่านก็ สอนธรรมะเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อจะยกตัวอย่างให้นะซึ่งไอ้เมตตาเนี่ยมันก็มีอยู่เยอะนะไอ้ในบารมีก็เขาไว้ในพระเจ้า10 ชาติมั่งพระเจ้าอะไรไอ้พวกไอ้ อะไรล่ะคุณธรรมชั้นสูงอะไรต่างๆมันเยอะแยะไปหมดนะอันนี้มันอยู่ในคุณธรรมของชั้นพรหมนะเป็นสิ่งที่ทำยาก ทำยากระดับ9เลยที่ท่านให้มาพอท่านเรียงมาแล้วเนี่ยทาน ศีลเนคขมะแล้วก็มาปัญญามา วิริยะอะไรเนี่ย อันนี้เนี่ยคือท่านเรียงตามลำดับนะเรียงตามลำดับความยากง่ายมาจนถึงไอ้ตัวเมตตาเนี่ยมันยาก มันยากเพราะอะไร มันยากเพราะมันต้องลด ความเห็นแก่ตัว ซึ่งไอ้ความเห็นแก่ตัวนี่แหละมันมีอยู่ในทุกตัวของคนของจิตของแต่ละคน นะ ความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นมาไม่ว่าเห็นแก่ตัวกับ พ่อแม่ลูกอะไรต่างๆก็เห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละนะแต่ว่าไอ้ในระดับโลกเนี่ย ที่มายกตัวอย่างว่าเปรียบดัง แม่รักลูกเนี่ยก็คือ เขามีอยู่ในบาลีด้วยนะมีในบาลีชั้น ต้นๆเลยชั้นพุทธพจน์เลยไอ้เปรียบความเห็นแก่ตัว พวกเนี้ยนะ คราวนี้เนี่ย การลดความเห็นแก่ตัวเนี่ย มันทำได้ยากมาก ทุกคนแหละเห็นแก่ตัวหมดทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นจิตของมันมันเป็นพื้นฐานก็เรียกว่าพยาปาทะคือมันเป็นจิตที่มันติดกับเรามาตลอดเลย ความเห็นแก่ตัวความอิจฉาริษยาเนี่ยความก็เรียกว่า ท่านว่าตนีและมัจฉริยะ คือความไม่อยากให้ได้คือไม่อยากจะให้คนอื่นได้ดีกว่าหรือไม่อยากจะให้คนอื่นแต่ว่าอยากได้เยอะๆอยากจะเสียน้อยๆเดี๋ยวก็อยากได้เยอะๆหรือว่าไม่ต้องเสียเลยอยากจะได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นความเห็นแก่ตัวที่ จะต้องใช้เมตตาบารมีเนี่ยคือความปรารถนาต่อดีต่อคนอื่นซึ่งหลายคนถ้า มาบวชหรือว่ามานิคมะหรือว่ามา วัดเนี่ยก็จะได้สวดเป็นประจำแหละไอเนี่ยไอความไอปรารถนาดีต่อคนอื่นเนี่ยนะเพราะว่าจะอยากไอ เน้นย้ำให้เห็นว่า จิตเราควรจะมีเมตตาต่อผู้อื่น คราวนี้ผู้อื่นเนี่ย ขอย้ำไปว่าให้เน้นไปที่บุคคล บางคนเนี่ยที่ปรารถนาดีหรือว่าตัวเองว่าตัวเองมีเมตตาเนี่ยไปเมตตาต่อสัตว์ เช่นเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรือว่าไม่ฆ่ายุงหรือว่าไม่ฆ่าพวกอันนั้นมันเป็นโอ้โห เป็นห่างไกลกับคุณธรรมคำว่าเมตตามาก ถ้าคุณเมตตาต่อสัตว์ได้ดังนั้นมันยังไม่ได้เข้าครึ่งหนึ่งไม่ได้ ถ้าพูดเป็นสำนวนบาลีไม่ถึง1ในส่วน16อะไรเนี่ยในส่วน16ของเมตตาไอ้เมตตาต่อ ไอ้ต่อสัตว์ถ้าเมตตาต่อคน ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ละถ้าเป็นคนนะ คือความเมตตาต่อผู้ที่เป็นสามารถที่จะพูดคุยกันได้เมตตาด้วยวาจาเมตตาด้วยการกระทำหรือเมตตาด้วยสิ่งของอะไรพวกนี้ คือการเมตตาสิ่งเหล่านี้เนี่ยถึงจะเป็น ต่อบุคคลต่างๆเนี่ยถึงจะเป็นไอ้ตัวลดความเขาเรียกว่าลดความเห็นแก่ตัวเริ่มจากทานใช่ไหม ทานแล้วก็มาเมตตาของตนเองก็ลดเมตตาต่อเพื่อนต่อคนอื่นทานนี่คือ เมตตาด้วยบารมีของสิ่งของที่มันทำคือทำได้ง่ายกว่า ต่อมาเป็นศีลก็คือ พฤติกรรม ไม่ไปเบียดเบียนอะไรเงี้ยไม่เบียดเบียนคือเป็นบารมีที่เราจะต้อง ผู้ที่จะมีเมตตาได้เนี่ยมันจะต้องมีบารมี เบื้องต้นมาก่อนบารมีเรื่องทานบารมีเรื่องศีลบารมีเรื่องเนกขมะบารมีเรื่องปัญญาวิริยะ ไอ้พวกขันติพวกเนี้ยคือมันมาพวกนี้จนเตรียมจนรู้ว่าโอ้คือเขามีบารมีพวกนี้จนมัน เพียงพอ ไอ้ตัวบารมีทานบารมีไอ้เมตตาบารมีเนี่ยถึงจะเกิดขึ้นตาม นะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเมตตาต่อสัตว์มันไม่ดีเมตตาต่อสัตว์มันดีอยู่แล้วการเมตตาเนี่ยมันดีอยู่แล้วการให้อาหารสัตว์มันดีแล้วแต่ว่ามันห่างจากไอ้บารมี ที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น เนี่ย มันเป็นบารมีมันเป็นบารมีหรือ บารมีก็คือนิสัยอะไรนิสัยที่เราจะ เอาไปคือทำให้มันเกิดขึ้นเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยคือเมตตาบารมีเนี่ยมันจะเป็นนิสัยอย่างหนึ่งที่จะ คิดอกคิดใจคนอื่น เนี่ย ถ้าเราเห็นแล้วปุ๊บจิตของเราเนี่ยเห็นอกเห็นใจคนอื่น เราเป็นคนเห็นจิตของเราเองนะ ถึงจะเรียกนิสัย ว่ามันเป็นบารมีที่เป็นบารมีเมตตาบารมีเนี่ย คือเมื่อเราเห็นคนตกทุกข์เห็นกมาแล้วก็เข้ามาเนี่ยเราเนี่ยมีจิตใจอยากจะช่วยพอมี ก็เห็นเขาหิวข้าว เราพอจะมีข้าวก็แบ่งปันข้าวให้อะไรเงี้ย อันนี้คือเมตตาบารมีนะ หรือว่าเขาเพื่อนกำลังตกทุกข์ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อาจจะมีธุรกิจล่มอะไรต่างๆก็แล้วแต่ละ หลายคนก็อาจจะ ไปไม่หรอกเขาไม่ได้มีอะไรจะมาช่วยเหลือเราคืนมันก็ไม่ให้ หรือเราเนี่ยก็เห็นใจเขาเขายังตั้งหลักยังไม่ได้แล้วไปสนับสนุนหรือช่วยเหลือเขาในการ ฟื้นฟู การขาดทุนการล้มละลายอะไรของเขาการฟื้นตัวของเขาอะไรเงี้ยเนี่ย ถึงแล้วว่าไอ้มิตรโตมิตรโตเคยได้ยินไอ้ภาษิตเรื่องไอ้มิตรดีมิตรปอกลอกทำไปฝ่ายเดียวมิตรอันนี้ก็เมตตาเหมือนกันนะ เนี่ยก็คือการเป็นมิตรกันนี่แหละเนี่ยไอเนี่ยพูดถึงเมตตาตัวเนี้ยใช่ไหมคือเรื่องของความเป็นมิตรเนี่ย เมตตามัตตะเมตตา ไอ้พวกนี้เป็นมิตรเป็นคือความเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะ นี่ความเมตตานะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของไอ้ความเมตตาเนี่ยมัน มีก็เรียกว่ามีแง่มุมค่อนข้างที่จะเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะลองหาแง่มุมที่มันชัดเจนนะ มาเล่าใน EP 2ให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ว่า EP นี้เนี่ยจะ intro ให้ฟังก่อนว่าไอ้ตัวเมตตาบารมีเนี่ยมันเป็นไอ้บารมีที่ทำได้ยาก ท่านจัดไว้เป็นลำดับที่9เลยนะ ไอ้เมตตาที่เราพอเราทำแล้วเราคิดว่าเราโอ้เมตตา เราอยากปรารถนาดีต่อคนนั้นคนนี้แต่ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอะไรเนี่ย เรียกว่าอันนั้นแหละเป็นเมตตาบารมีที่มีต่อเราแล้วแต่ว่า เมื่อไหร่มันผัสสะขึ้นมาแล้วคุณมีนิสัยที่จะ เห็นอกเห็นใจ อยากจะช่วยเหลือเขาโดยเฉพาะคนนะ ไม่ใช่แค่สัตว์เลยไอ้พวกหมาหมูหมากาไก่พวกนี้โดยเฉพาะคนเนี่ยแหละอันนี้แหละเป็นตัวที่เป็นเมตตาบารมีที่เกิดขึ้นจริงๆในจิตใจของเราให้เราสังเกตดูเอง